SUV ในงบไม่ถึง 500,000 รถปี 2019 ทำไมจะไม่น่าเล่นล่ะคะ ถูกไหม สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้จีน่าเปิดหัวมาให้แบบตระการตา เพราะว่างบมันตระการตาจริงๆ เปิดหัวให้ก่อนเลยนะว่างบดีมาก ที่สำคัญปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะ สีเดิมๆทั้งลำด้วย เรากำลังพูดถึงรถ PPV กันค่ะ ที่เป็นรถ PPV 7 ที่นั่งแต่ว่างบประมาณเนี่ย 500,000 มีทอนอ่ะคันนี้โคตรถูกเลยสำหรับนี่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้จีน่าได้มาเป็น CHEVROLET TRAILBLAZER ซึ่งหลายๆคนถามหากันเยอะมาก ตัวนี้ได้รุ่นรองท็อปมาเลยนะคะ สีขาวสวย ลดอย่างนี้เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะเดิมๆทั้งลำ แต่มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นความคุ้มค่าของคุณพี่ค่ะ ซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ จะได้เป็นตัวแม็กแต่งไปให้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่โคตรสวยเลย แต่ว่าแล้วแต่จริตคนถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบนะคะ สามารถขอเปลี่ยนเป็นแบบเดิมๆได้เลยนะคะ แต่ว่านี่ก็สวยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ฟังก์ชันกันต่อค่ะสรีระรอบคันเนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการที่จะไปกันเป็นครอบครัว แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ช่วงล่างหรือแม้แต่การขับขี่คันนี้เองค่อนข้างที่จะ flow ออกแบบมาให้ใช้งานในเมืองได้คล่องตัวมากๆ ที่สำคัญกล้องหลังมีครบหมดเลยนะคะ ดูรอบคันแบบนี้เนี่ยก็คันใหญ่ยักษ์เหลือเกินนะคะ ทุกอย่างครบคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบใด ๆนะคะ โลโก้เอยหรือแม้แต่ชิ้นเล็กๆน้อยๆเองนะคะ จะมาเปิดกันดูข้างหลัง พอเปิดข้างหลังมาปุ๊บพื้นที่ในการเก็บของทุกท่านสามารถที่จะพับเบาะตอนที่ 3 เข้าไปแบบนี้ได้เลย เบาะเขาจะทำให้ราบแบบนี้ พอปรับราบแบบนี้ปุ๊บนะคะ เขากว้างมาก นี่มีชั้นวางมีอะไรด้วยนะตรงนี้นะคะ แล้วตอนที่3เนี่ยก็จะเห็นกันดีนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีช่องวางแก้วน้ำให้อีกด้วยนะคะ ส่วนของแอร์ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าแอร์เขาอ่ะเป็นแอร์ที่อยู่ข้างบนเพดานแล้วก็ไม่มีทางแย่งแอร์หรือว่าไม่บังแอร์กันแน่นอนค่ะ อยากรู้ภายในหรือยังเดี๋ยวพาไปดูภายในกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ ข้างในห้องโดยสารนี่โคตรจ้าบเลย แล้วเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจีน่ากำลังนั่งเบาะที่เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ากันด้วยนะคะ เฮ้ยมันสวยนะว่าไป แล้วตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เขาอ่ะจะไม่ดูดความร้อนก็คือมีรูระบายความร้อนอีกด้วย คันนี้นะคะก็จะมี Airbag ABS คู่หน้าพร้อมทั้งเบรก ABS ให้ด้วยนะคะตัวแบรนด์เองนะคะ ก็ทำแล้วก็ออกแบบระบบมาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นโหมดเรื่องของการช่วยกันลื่นกันไถลช่วยขึ้นเขาลงห้วยใด ๆนะคะ นอกจากนี้เองนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แบบนี้เลยมีสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะ media ตรงนี้เชื่อมบลูทูธได้นะคะ ว่าจะเป็นค่ายใด ๆ ก็ได้เลย แล้วก็มี navigator นำทางพร้อมสรรพ มีโหมดให้เล่นเยอะเลยนะ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใด ๆนะคะ แล้วก็ตั้งค่าตามที่ใจชอบได้เลยนะคะ สวยนะว่าไป นอกจากนี้คุณจะได้งบ 400,000 นิดๆอะกับเกียร์ออโต้จีน่ามองว่ามันคุ้มมากนะสำหรับงบประมาณนี้ราคาแบบนี้นะคะ ช่องเก็บของอะไรเอ่ยนะคะ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ากว้างมากแล้วก็มี book service ให้ด้วย รถปี 2019 นะคะ แต่ว่าคือแบบ เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงอะ ก็คุ้มอะ อยากจะรู้ว่าภายในห้องเครื่องเป็นยังไงเนี่ยจีน่าจะพามาดูกันค่ะ นี่แหละคือนิยามของความแบบเฮ้ยมันสวยอะ่ะ มันเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวที่คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คุณอยากได้รถที่เหมือนออกห้างป้ายแดงหรือคุณอยากได้รถใหม่ๆเลยอะ่ะ ลำนี้คือตอบโจทย์ความใหม่มากๆ ป้ายมกรับรองมาตรฐานพร้อมสรรพนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ สลักเรียบร้อยนะคะ ดูดิ ความแบบว่าเม็ดอาจุดแต้ม QC จากโรงงานหัวน็อตต่างๆนะคะ ชัดเจนที่สำคัญเนี่ยฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่ครบนะคะ คุณคะในงบแค่นี้เนี่ยจีน่าว่ามันคุ้มมากเลยนะ ใครที่ยังตัดสินใจอยู่นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะแล้ว คันนี้นะคะ ถ้ามา recap กันอีกทีนึง คันนี้เนี่ย 479,000 บาท แต่คุณพี่ค่ะคุณพี่ได้ไปในงบนี้ ได้ทั้งเกียร์ออโต้ได้ทั้งแม็กแต่งได้ทั้งรถครอบครัวที่ไปกันเป็นแบบ อย่างนี้เลย เดี๋ยวขึ้นในส่วนของงวดให้ละกันนะคะ ใครที่เครดิตดีสามารถที่จะมีเบี้ยพิเศษให้อีกนะคะ งวดจะถูกลงอีก แล้วก็ที่สำคัญเลยออกรถวันนี้ขับฟรี แล้วก็จ่ายงวดได้อีกทีปีหน้านู่นนะคะ เจอกันค่ะ แล้วคุณจะถูกใจในรถคันนี้ค่ะ